สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับต้าที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้นะคะตามชื่อคลิปเลยนะคะต้าจะมาทำ must buy แล้วก็ must try items นะคะจาก convenience store หรือว่าร้านที่คล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อคล้ายๆกับ เซเว่น อีเลฟเว่น บ้านเราอะทุกคน แต่ที่นี่นะคะเขาจะเรียกว่า Happy Mart นั่นเองนะคะ วันนี้ต้าก็ซื้อมาแล้วล่ะค่ะ บางอย่างเนอะว่ามีอะไรที่มาแล้วต้องซื้อต้องลองบ้างนะคะทะเด นี่เลยค่ะ นี่เลยถุงเลยเขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะ Happy Mart นะคะหน้ายิ้มแบบนี้เลยนะคะอ้าวน้องหมาค่ะพอดีว่าน้องเนี่ยน้องไม่สบายนะคะเราก็เลยต้องใส่ที่ครอบนะลูกเนาะอืมขอถ่ายคลิปแป๊บนึงนะ วันนี้ต้าก็เลือกมาแล้วนะคะ ประมาณ ห้าหก อย่างนี่แหละ เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แล้วก็ห้าค่ะทุกคนค่ะมีทั้งหมดห้าอย่างนะคะทุกคนค่ะเริ่มไปทีละอย่างเลยดีกว่านะคะก็จะมีนี่เลยค่ะเป็นขนมปังนะคะขนมปังอันนี้จะเป็นไส้อีกันบิลิสนะคะทุกคนหรือว่าเป็นปลาตัวเล็กๆอะค่ะที่มันจะอยู่ในนาซิละมะข้าวของมาเลย์ทุกคนถ้าเคยได้ทานนาซิละมะมาก่อนจะทราบเลยว่ามันจะเป็นปลาที่เหมือนกับแบบตัวเล็กๆคล้ายๆปลาสามรสบ้านเราทุกคนน่าจะเป็นปลาชนิดเดียวกันละมั้งนะเดี๋ยวต้าจะขึ้นรูปเอาไว้นะคะคือปกติแล้วเขาจะกินเป็นแบบเครื่องเคียงคู่กับข้าวนาซิละมะเนาะแต่อันนี้เขาจะเอาเครื่องเนี้ยมาอยู่ในขนมปังอะทุกคนค่ะนี่เลยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะขนมปังอันนี้จะราคาหนึ่งเหรียญห้าเซนต์นะทุกคนคือชิ้นละไม่ถึงสิบบาทนะคะนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง แบรนด์ของเขานี่จะชื่อแบรนด์กายดีเนียนะคะทุกคน มา อือหือเริ่มจากกลิ่นก่อน หอมมากดูดิลูกเข้าหน้าตาทุกคนดูดิ อืม นุ่มมาก อืมกัดคำแรกโดนไส้เลยอ่ะนี่เลย บีออกมาอย่างนี้ดีกว่านะคะ จะได้เห็นไส้อย่างชัดเจน อุ้ยไส้แน่นอยู่นะชิ้นสิบบาทเนี่ย ชิ้นไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำทุกคน ก็โอเคนะ อุ้ยอร่อยอ่ะ อืม คือมัน มันคือรสชาติเดียวกับเครื่องเคียงที่อยู่ในข้าวนาซิลามะเลยค่ะทุกคนแต่อันเนี้ยคือแบบมันอยู่ในขนมปังนะซึ่งเข้ากันได้ดีอร่อยเลยตาชอบอืม อืมอย่างแรกผ่านไปแล้วอร่อยมากนะคะภูมิใจอ่ะมาต่อกันที่อย่างที่สองเลยนะคะนี่เลยจะเป็นนมโยเกิร์ตนะคะของ Yeo's นะคะ น่าจะอย่างนี้นะ <laughs> อืม กินอันเนี้ยทุกคน คู่ขนมปังไหม คู่ขนมปังอร่อยนะ นี่เลย อืมเข้ากันมาก โอ้ยโคตร fulfill อะอร่อย เยี่ยมค่ะทุกคนค่ะ อ่ะ มาต่อที่อย่างที่สามดีกว่านะคะ ก่อนที่ต้าจะอิ่มนะ เรียกว่าเจ้าซุปเปอร์ริงนะคะ เป็นขนมที่ต้าเชื่อว่าใครที่เคยเรียนที่มาเลเซีย ต้องผ่านเจ้าขนมนี้มาแล้วอะอะขนมนี้โคตรอร่อยทุกคน นี่เลยนะคะ ชีสเขาจะแน่นมากทุกคนดูดิ Oh my god อืม อืม ต้าต้องบอกว่าต้าไม่ได้ทานนานมากทุกคน รสชาติเขาอร่อยเหมือนเดิมอะกินทีมต้องเยอะๆอย่างเงี้ยนะ อือหือ สมัยก่อนนะคะตอนที่ต้าเรียนอะคือจะมีตะเกียบ เพื่อนก็จะชอบแบบทานคู่กับตะเกียบทุกคนแล้วก็คีบขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม คิดถึงเพื่อนเลยอะ เพื่อนคนไหนได้ดูคลิปนี้บอกไว้เลยว่าต้ากินเผื่อแล้วนะ <laughs> ไปสามอย่างค่ะ เริ่มขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ เริ่มใกล้อิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวต้าจะไปต้มมาม่านะคะ อันนี้เป็น Pedas Gila นะคะ จะเป็นมาม่าที่แบบเป็นรสต้มยำนะคะ มีแซดด้วยนะ ต้มยำนะคะทุกคน อ่ะ ต้าไปต้มก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชิมให้ดูนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะ พร้อมแล้วนะคะ กับมาม่านี่เลย บอกเลยว่าอันเนี้ยเผ็ดเหมือนกันทุกคน แต่จริงๆแล้วอะต้าชอบเส้นของเขามาก เส้นเขาแบบ เขาเป็นมาม่าแห้งนะคะทุกคนค่ะ พร้อมแล้วลุยค่ะ อืม อร่อยอะ อันเนี้ยคืออร่อยมากทุกคน ต้าบอกเลยว่าแบบเขาเผ็ดแต่ว่าเป็นเผ็ดที่แบบเผ็ดไหวอะทุกคนเผ็ดทนได้ จริงๆรสชาติเขาอะค่ะ มันจะคล้ายๆต้มยำอะมาม่าต้มยำบ้านเราเลย แต่ว่ามันต่างกันตรงที่เส้นเขา เส้นเขาจะแบบเหนียวนุ่ม แล้วก็ตัวเส้นนะคะเคี้ยวง่าย ต้าชอบมากอันเนี้ย อีกคำหนึ่งนะอร่อย มาม่าที่ต้าแนะนำเลยนะคะ แม็กกี้ค่ะ Pedas Gila นะคะ ถ้าใครได้มาอย่าลืมลองนะคะ เผ็ดอีกแล้วตาต้า ผ่านไปแล้วนะคะ สี่อย่างนะคะ ทุกคนค่ะ มาที่อย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือเจ้านี่เลย นี่ค่ะ เออ บ้านเราเรียกบวยใช่ไหม อันนี้ก็เป็นบวยเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าของเขาว่าต้าชอบตรงที่แบบกินเพลินค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็เป็นถุงซิปล็อกนะคะทุกคน นี่เลย เนี่ย ทานไม่หมดก็ปิดกลับไปอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ มาลองชิมกันดูนะคะ อืม ตอนเรียนต้าชอบทานมากเพราะว่า ง่วงนอนอะไรเงี้ยก็ซื้อเนี้ยนะคะมาเคี้ยวเล่นก็ตื่นอยู่เหมือนกันนะ <laughs> อร่อยค่ะเนี้ย บ๊วยของแท้ทุกคนเป็นบ๊วยเส้นๆนะคะ เคี้ยวไง อืม ทานง่ายค่ะแล้วก็อร่อยด้วย เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ต้าก็ทานครบห้าอย่างแล้วนะคะลองมาให้คะแนนตัวเองเล่นๆดูนะคะว่าต้าชอบอะไรมากที่สุดนะคะ ต้าขอให้อันดับหนึ่งเลยในใจก็คือ เจ้านี่แหละค่ะ หนีไปไหนไม่รอดแล้วนะคะเจ้านี่เลยค่ะ เจ้ามาม่าตัวเนี้ยต้าชอบแล้วก็เป็นเผ็ดอร่อยไม่เผ็ดไร้สาระอันเนี้ยชอบนะคะอันดับหนึ่งต้าให้เลยนะที่หนึ่ง แล้วก็มาอันดับสองที่ต้าถูกใจก็คงจะไม่พ้น เจ้านี่เลยค่ะแอบทานหมดแล้วด้วยนะทุกคน <laughs> เจ้าขนมปังนะคะซัมไบบิลิสนะคะก็ชอบมากเพราะรู้สึกว่า มันได้คนละอย่างกับ feel ของนาซิลามะทุกคนอร่อยด้วยนะคะอันนี้แนะนำนะทุกคนอันดับสองของในใจต้านะคะอันดับสามต้าขอเป็นโยเกิร์ตละกันเออดูรักสุขภาพมานิดนึงขอเป็นเจ้าโยเกิร์ตที่ต้าชอบนะคะอันนี้จริงๆกินคู่กับ ขนมปังได้เลยนะคู่เนี้ยตอนเช้าเซตเตอร์จบไม่ต้องคิดเยอะนะคะก็รู้สึกว่าเขาเข้ากันดีนะคะก็เลยให้โยเกิร์ตอันดับสามเนาะ อันดับสี่ก็คงจะเป็นเจ้าซุปเปอร์ริงนะคะเหตุผลถึงแม้จะอร่อยแต่ทำไมให้อันดับสี่เพราะว่าช่วงนี้กำลังลดความอ้วนนิดนึงค่ะทุกคนค่ะถ้ากินเยอะก็จะอ้วนไงทุกคนพูดเหมือนกับแบบสามอันดับแรกนี่ไม่อ้วนเลยเนาะ <laughs> แล้วก็อันดับห้าค่ะก็เจ้าบวยนี้เลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก่อนจากกันเนาะเหมือนเดิมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง tatar buapradith ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อๆไปค่ะแล้วถ้าใครได้ลองแล้วนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันเนาะมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะต้ายินดีรับฟังทุกคำติชมจริงๆค่ะวันนี้ต้าต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย